สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะ นำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องก็คือภายใต้หัวข้อเพศศึกษาหรือว่าความเป็นครอบครัว ความเป็นหญิงและความเป็นชาย จากพระวจนะของพระเจ้านะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่สาระเนื้อหาที่ผมจะแบ่งปัน ผมจะเล่าให้ฟังตอนที่ผมเองเป็นนักศึกษาโรงเรียนพระคริสตธรรมนะครับ อาจารย์ก็ถามบอกว่า ในชีวิตของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับที่มาโบสถ์เนี่ย30 ปี 40 ปีหรือบางท่าน50 ปีเนี่ยก็ถามว่า จะมีสักครั้งหนึ่งไหม ที่ ศิษยาภิบาลหรืออาจารย์เนี่ยเทศนาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษา หลายๆคนนะครับก็เติบโตมาจากโบสถ์ที่ เก่าแก่ ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันครับ นะส่วนใหญ่ก็ตอบว่าไม่เคยเลย ท่านก็ถามตอบว่าทำไมถึงไม่เคยล่ะ ทำไมโบสถ์ของคุณเนี่ยไม่เคยเทศนาเรื่องนี้หรือ นะครับ เขาบอกว่าไม่เคยเลยครับเพราะว่าศิษยาภิบาลของโบสถ์ผมเนี่ยนะฮะ เขาก็เทศนา ตามพระคัมภีร์ที่ ทุกคนรู้จัก และเมื่อเปิดขึ้นมาที่1โครินธ์บทที่7เนี่ยก็ไม่รู้จะเทศยังไง นะ ท่านก็เลยบอกว่าเพราะเหตุที่ว่าหลายๆโบสถ์นะครับไม่ได้เทศนาเรียงลำดับหรือใช้เป็นซีรีส์ในการเทศนา เขาก็จะพลาด การฟังคำเทศนาบทนี้และกันนี้ พี่น้องครับ หลายท่านอาจจะเคยฟังนะครับว่า ชีวิตครอบครัว เรื่องเพศศึกษาตามแบบอย่างของคริสเตียนหรือตามแบบอย่างของพระคัมภีร์นั้นเป็นอย่างไรบ้างหลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยฟังเพราะในเช้าวันนี้นะครับอาจจะเป็นครั้งแรกที่บางท่านได้ยินได้ฟังและหลายท่านก็เคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารกับพี่น้องก็คือว่า ถ้าหากว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นได้ตรงกับชีวิตของใครก็แล้วแต่ นะครับขอให้เราที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและทำตามพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์ซึ่งทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าก็จะทำให้เราได้รับพรที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระพรจะเป็น ของผู้ที่เชื่อฟังพระวจนะและดำเนินตามด้วยความเชื่อฟังนั่นเอง ครับ เพศศึกษานั้น <coughs> เราจะพบว่า ในสมัยนี้เขาจะเรียนเรื่องอะไรครับเรียนเรื่องเด็กผู้ชายแตกต่างจากเด็กผู้หญิงยังไงนะครับพัฒนาการในชีวิตของเด็กนั้นมีกี่วัยแล้วก็เมื่อพัฒนาการไปถึงช่วงของวัยรุ่นนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างทางด้านสรีรวิทยา แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปในวิชาเพศศึกษาก็คือเรื่องราวของจริยธรรม มาตรฐานการดำเนินชีวิตที่จะปลูกฝังให้กับเยาวชนของชาติเรียนรู้เรื่องมาตรฐาน การดำเนินชีวิตระหว่างเพศ ด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้ องค์กรคริสเตียนองค์กรหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันดีคือ YFC ได้สร้างบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับการวางตัวระหว่างเพศเพื่อที่จะให้อนุชนเยาวชนนะครับที่ได้เข้าในโครงการเนี่ยเขาได้รับประโยชน์ จากตรงนี้นี่เองนะครับเราจะผลิตเยาวชนที่เป็นคริสเตียนหรือเยาวชนของชาติเนี่ยเพื่อให้เขาเกิด การเรียนรู้เพศศึกษาในทางของพระเจ้าและชีวิตของเขานั้นก็จะปลอดภัย เพศนั้นเป็นปัญหาใหญ่นะครับเป็นปัญหาร้ายแรงเป็นปัญหาสังคมซึ่งหลายๆคนมองข้ามไป เรื่องของเพศศึกษานั้นหรือพูดถึงเรื่องของเพศ เป็นสิ่งที่ทำให้ความรู้สึก ในเรื่องนี้ หลายๆคนไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องรุนแรงว่าเรื่องธรรมดา นะครับ จนกระทั่งเกิดปัญหาแล้วเราถึงตระหนักว่านี่มันเป็นเรื่องร้ายแรงนะนี่เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะ พี่น้องครับผมได้เคยประกอบพิธี มงคลสมรสนะครับ ให้กับ น้องคนหนึ่ง เขามาขอประกอบพิธี อย่างเร่งด่วนเลยผมก็ถามว่าทำไมน้องต้องเร่งด่วน น้องไม่ต้องตอบนะ ให้อาจารย์เดา พี่น้องคงเดาออกนะครับ แต่น้องต้องสารภาพบาปก่อน ว่าน้องได้ทำผิดไปแล้ว อาจารย์จึงจะประกอบพิธีให้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับเยาวชนของเราลูกหลานของเรา และไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ให้อภัยนะครับ และไม่ใช่เป็นตราบาปติดตัวเขาตลอดไป สิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่า เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ มันต้องรับผิดชอบ และหลายครั้งหลายคนนะต้องไปตรวจ DNA ครับว่าเนี่ยคนที่อยู่ในท้องหรือเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นลูกของใคร เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นกับลูกหลานของเรานะครับเราก็จะตระหนักว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย อัครทูตเปาโลเช่นเดียวกันครับท่านพยายามอธิบายให้เราฟังในแต่ละกรณีแต่ละกรณี ในเช้าวันนี้ผมไม่สามารถที่จะลงลึกได้ในแต่ละกรณีแต่ขอพูดกว้างๆภาพรวมในเรื่องของการที่เราจะต้องมีครอบครัวที่ดีครอบครัวที่บริสุทธิ์มีครอบครัวที่เป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า ผมไม่ได้หมายความว่าพวกเราทุกคนจะทำผิด แล้วกลับเนื้อกลับตัวไม่ได้ และผมไม่ได้หมายความว่า ผมเอง จะไม่เคยทำผิดมาก่อน เราเป็นคนบาปด้วยกันทั้งสิ้น แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของเราเมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้านั้นพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเรานั้นบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆและให้ต้องการที่จะว่า สมาชิกในครอบครัวของเราจะต้องบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน และสมาชิกของ ครอบครัวเราหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเขาจะมารู้จักพระเจ้าได้โดยชีวิตที่บริสุทธิ์และพัฒนาขึ้นมาในฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นนั่นเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ครับ อาจารย์เปาโลเข้าใจปัญหาของคนที่ ต้องแต่งงาน อาจารย์เปาโลก็เข้าใจปัญหาของคนที่ยังครองโสดอยู่ เรื่องของครอบครัวนั้นเป็นเรื่องของความสลับซับซ้อนเรื่องของทางเพศนั้นเป็นเรื่องของ drive หรือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่อยู่ในชีวิตนะครับ ท่านบอกว่า ความต้องการทางเพศเป็นสิ่งที่ดี แต่ ต้องอยู่ในกรอบเกณฑ์ของพระเจ้า และต้องอยู่ภายใต้การทรงจัดเตรียมและการประทาน กฎเกณฑ์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ในสังคมของเรานะครับเป็นปัญหาที่โลกนั้น ถลำ โลกนั้นได้ซึมซับเข้ามาอยู่ในลูกของพระเจ้า ความคิดเห็นทัศนคติของโลกนั้นได้ซึมซับแทนพระวจนะของพระเจ้าและแทนกฎเกณฑ์ของพระเจ้า จึงทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายมาจนถึงทุกวันนี้ เรากำลังตกอยู่ในกับดักของมารที่อุบายของมารนั้นมันได้วางไว้ คนทุกระดับครับเกี่ยวข้องหมดไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวไม่ว่าเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเกี่ยวข้องมันเกิดขึ้นกับคนทุกวัย พี่น้องครับพระคัมภีร์ ในบทที่7ข้อที่1นะครับเราจะเห็นได้ว่าท่านอัครทูตเปาโลนั้นได้ย้ำเน้นประการแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความบริสุทธิ์ในเรื่องเพศ บทที่7ข้อที่1หากพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับหรือว่าถือสมาร์ทโฟนนะครับแล้วเราคลิกเข้าไปนะครับในซอฟต์แวร์หรือพระคัมภีร์ของเราก็ได้นะครับท่านดูตามไปนะครับในเช้าวันนี้สไตล์การเทศนาของผมก็คือผมจะไล่เป็นข้อๆและจะดึง เนื้อหาที่สำคัญและก็เป็นที่สอนใจของพวกเรา ข้อที่1ครับ ข้อที่1อ่านได้ความว่าเรื่อง ที่พวกท่านเขียนมานั้นขอตอบว่าการที่ผู้ชายไม่ข้องแวะกับผู้หญิงเลยก็ดีแล้ว หลายคนบอกว่าเอ๊ะข้องแวะนั่นคืออะไร ผมอธิบายก่อนนะครับว่าพระวจนะของพระเจ้านั้น มีที่มาที่ไปและมีบริบทอยู่เบื้องหลัง เพราะเนื่องจากว่าชาวโครินธ์นั้น เขียนจดหมายถามปัญหาเยอะแยะมากมายทำให้อาจารย์เปาโลปวดหัวหลายเรื่องเลยทีเดียว ท่านก็ตอบไปทีละเรื่อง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 พอมาถึงบทที่7เนี่ยครับปัญหาเรื่องของความบริสุทธิ์ทางเพศ อาจารย์เปาโลก็ ยกข้อ1ขึ้นมาเลยครับบอกว่าการที่ผู้ชายไม่ข้องแวะกับผู้หญิงเลยก็ดีแล้ว แปลว่าอะไรครับคำว่าข้องแวะ คำว่าข้องแวะนั้นภาษาอังกฤษถ้าท่านดูนะครับบนจอนี้บอกว่า คำว่าข้องแวะมีความหมายว่า sexual relations ก็คือแปลว่ามี ความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิง นั่นหมายความว่าการความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างผู้ชายและผู้หญิง นะครับถ้าไม่เกิดอยู่ในบริบทของครอบครัวไม่ได้เกิดอยู่ในบริบทของการสมรสล้วนแล้วแต่เป็นการผิดทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรื่องความบริสุทธิ์ทางด้านเพศ เพราะฉะนั้นเป็นการดีที่ผู้ชายนั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิง หรืออีกนัยยะหนึ่งของความหมายนี้คือว่าเป็นการดีที่ผู้ชายจะไม่แต่งงาน ครับหลายท่านก็บอกโหขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ แต่ว่าข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ครับได้ ถูก นักวิชาการพระคัมภีร์ทุกยุคทุกสมัย ได้เรียนรู้ในการให้ความหมายอธิบายความว่า คำว่าเป็นการดีที่ ผู้ชายนั้นจะไม่แต่งงาน อาจารย์เปาโลแท้จริงแล้วเห็นด้วยกับการแต่งงาน 100% นะครับ แต่ว่า มีจุดยกเว้นสำหรับบางคน ที่เขาอาจจะไม่ต้องแต่งงานก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องฟังต่อไปท่านก็จะรู้ว่าจุดยกเว้นตรงนั้นคืออะไร แต่ณเวลานี้ครับ อาจารย์เปาโลกำลังย้ำเน้นว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศที่เราจะต้องสอนลูกหลานของเรานั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานพระวจนะก็คือว่าเราจะต้องมีความสัมพันธ์เพศในชีวิตสมรสเท่านั้น นอกเหนือจากชีวิตสมรสนั้นผิดทั้งสิ้น อาจารย์เปาโลกล่าวว่าการห้าม ไม่ให้แต่งงาน ในสมัยก่อนนั้นเป็นบริบทที่ว่า มันจะเกิดขึ้นกับคนต่างชาติ แนวเดียวกันครับมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าพวกนอกรีตในยุคสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีการห้ามไม่แต่งงาน นะ พิธีแต่งงานนี่เป็นพิธีสำคัญศักดิ์สิทธิ์ครับการห้ามไม่แต่งงานก็จะว่าคุณไปอยู่ด้วยกันไม่ต้องแต่งงานกันก็ได้ นะการแต่งงานหรือครอบครัวนั้นจะต้องเริ่มต้นด้วยการถวายเกียรติพระเจ้า ชีวิตสมรสเป็นชีวิตที่มีเกียรติ
ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพหลายรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพหลายในวันนี้ ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วย กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
รู้หรือเปล่าว่าชีวิตของเธอมีค่า เธอมีความหมายกับฉัน ทุกวันที่ผ่านที่เรารู้จัก ฉันดีใจที่เราได้พบกัน แม้ใครๆอาจมองไม่เห็นความพิเศษ มันในใจฉันได้เห็น หัวใจของเธอ งดงามยิ่งใหญ่ ฉัน ได้เห็นคุณค่าในเธอ เพราะพระเจ้าสร้างเธอขึ้นมา ให้เธอเป็นพระพรกับฉัน ฉันเฝ้าขอบพระคุณพระองค์ทุกวัน ที่นำให้ฉันและเธอมาพบกัน ขอ อวยพรเพื่อคนที่แสนจะพิเศษ ที่มีความหมายกับฉัน ฉันทูลพระองค์ อ้อนวอนทุกวัน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเธอ เพราะพระเจ้าสร้างเธอขึ้นมา ให้เธอเป็นพระพรกับฉัน ฉันเฝ้าขอบพระคุณพระองค์ทุกวัน ที่นำให้ฉันและเธอมาพบกัน ขอ อวยพรเพื่อคนที่แสนจะพิเศษ ที่มีความหมายกับฉัน ฉันทูลพระองค์อ้อนวอนทุกวัน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเธอ ฉันทูลพระองค์อ้อนวอนทุกวัน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเธอ